กราบสวัสดีคนชาวราศีสิงห์นะคะ หรือลัคนาราศีสิงห์ลัคนาสิงห์นะคะ คนที่เกิดในดาวจันทร์ดาวพุธได้หมดเลยนะคะ วันนี้มาเจอกับแม่หมอน้ำอ้อยนะคะ ก็คือน้ำอ้อยทารัสเลิฟนั่นเองนะคะ วันนี้แม่หมอจะมาเปิดดูดวงความรักความสัมพันธ์ให้กับชาวราศีสิงห์ว่าเป็นอย่างไรบ้างในช่วงเดือนมีนาคมถึงเมษายน 2565 นี้เป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ ความรักความสัมพันธ์ คือแม่หมอบอกก่อนนะคะว่าดวงนี้มันเป็นดวงความรวมไม่ใช่ดวงส่วนตัวของคุณเพียงคนเดียวนะคะ อย่าไปยึดมั่นว่าเป็นดวงของคุณเพียงคนเดียวนะคะ ชาวราศีสิงห์อาจจะเข้ามาดูคลิปนี้เป็นร้อยเป็นพันก็ได้นะคะ อะไรที่มันเป็นพลังงานบวกพลังงานดีก็ขอให้คุณเอาเก็บไว้เป็นสร้างสรรค์ให้กับพลังงานชีวิตของตัวเองไว้นะคะ แต่ถ้ามันเป็นพลังงานที่ทำให้คุณเศร้าเสียใจก็อย่าไปซีเรียสอย่าไปเครียดมากนะคะ ดูเพื่อความเพลิดเพลินสนุกสนานก็ได้นะคะ
Wow!
แม่หมอฝากคอมเมนต์นะคะ ใครที่ตรงกับพลังงานของตัวเองก็ฝากคอมเมนต์ให้กับแม่หมอด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นการอัพคลิปแจ้งเตือนให้ชาวราศีสิงห์ได้ดูแบบนี้ต่อเนื่องได้เรื่อยๆทุกเดือนนะคะ และก็จะเป็นขวัญกำลังใจให้กับแม่หมอน้ำอ้อยได้สร้างคลิปดีๆแบบนี้ให้คุณได้อัปเกรดทุกๆเดือนนะคะ ชาวราศีสิงห์คะ ใครอยากจะดูดวงส่วนตัวกับแม่หมอน้ำอ้อยก็ทักแชทแอดไลน์เข้ามาได้เลยนะคะ เบอร์โทรศัพท์หน้าจอแล้วก็ ID ไลน์ปรากฏที่หน้าจอแล้วนะคะ มาค่ะเรามาดูความรักความสัมพันธ์ชาวราศีสิงห์เป็นอย่างไรบ้างนะคะ อันนี้หมอไม่ได้อิงว่าจะเป็นแบบไทยหรือแบบตะวันตกนะคะ ดูได้ทั้งสองแบบนะจ๊ะ จะเป็นแบบไทยก็ได้แบบตะวันตกก็ได้ จะเป็นแบบลัคนาก็ได้เป็นแบบ ราศีก็ได้เหมือนกันนะคะ ทั้งสองแบบได้นะคะ หมอจะแยกแยะเป็น3สถานะนะคะ ก็คือสถานะโสดแล้วก็ความไม่ชัดเจนนะคะ แล้วก็คนมีคู่นะคะ เอาโสดก่อนแล้วกันนะคะ ชาวโสดชาวราศีสิงห์คนโสดเป็นอย่างไรบ้างนะคะ เรามาดูกันนะ ขอทราบพลังงานชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์นะคะ ที่อยู่ในหมวดของคนโสดนะ เป็นอย่างไรบ้างนะคะ
はい。
ก่อนแม่หมอจะเปิดไพ่ก็ขออนุญาตครูบาอาจารย์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไว้ให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ก่อนจะมาเปิดไพ่ดูดวงให้กับชาวราศีสิงห์นะคะ คนโสดนะคะ ห้าดาบนะคะห้าดาบ The Death ค่ะ The Death นะคะ หมอวางไว้ตรงนี้นะคะ แล้วก็ Six of Pentacles นะคะ6เหรียญ The Temperance ค่ะ3คทานะคะ 8เหรียญ ว้าว 1เหรียญนะคะ 5ไม้ค่ะ 10ไม้นะคะ ราชินีไม้ค่ะโอเค ชาวราศีสิงห์คนโสดเรามาดูกันนะคะพลังงานของคุณเกิดอะไรขึ้นบ้างนะคะในช่วงเดือนมีนาคมถึงเมษายน 2565 นี้ชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ ตัวตนของคุณนะคะเป็น Six of Pentacles Six of Pentacles 6เหรียญ คุณอาจจะมีความรักที่มีการโต้แย้งขัดแย้งกันหรือว่ามันมีการไม่เข้าใจกันแต่พวกคุณ support เรื่องเงินเรื่องทองกันได้ดีนะคะช่วงนี้หมอเห็นว่าชาวโสดอาจจะ มีประเด็นของความรักเกิดขึ้นอยู่ได้นะคะชาวราศีสิงห์คนโสด พวกคุณอาจจะเคยรักกันมากนะถึงขนาดแบ่งปันเรื่องผลประโยชน์เรื่องเงินเงินทองทองก็ได้หรือว่าแบ่งผลประโยชน์เรื่อง ต่างๆนะคะอาจจะเป็นเรื่องของความรักการปรึกษาการ อุปถัมภ์เมตตาช่วยเหลืออะไรกันข้อแนะนำอะไรกันต่างๆก็ได้แต่หมอเห็นว่าช่วงนี้ชาวราศีสิงห์อาจจะ มีประเด็นความรักเข้ามาหลายคนหลายทางหลายทางเลือกก็ได้นะคะ อาจจะไม่ใช่เป็นมือที่สามแบบ คนรักเสมอไปนะแม่หมออาจจะ บอกไปเป็นพวก อาจจะเป็นคนที่รู้จักมักคุ้นหรือคนใกล้ชิดคนที่ทีมงานหรือว่าพ่อแม่พี่น้องญาติสหายอะไรก็ได้นะที่เป็นมือที่สามที่ทำให้ความรักของพวกคุณมัน ดูเหมือนจะไปกันได้ยากนะคะ ทีนี้หมอเห็นว่า5ดาบเนี่ยมันเป็นการขัดแย้งกันการเอาชนะกันหรือว่าใครบางใครคนใดคนหนึ่งเนี่ยดูเหมือนจะพ่ายแพ้ยอมแพ้ไปแล้วเพราะว่าความรักของคุณมันมีการซ่อนแอบซ่อนเป็นความแอบแฝงเป็นทำในสิ่งอะไรที่มัน พูดต่อกันไม่หมดค่ะมันเป็นการปิดบังซ่อนเร้นอะไรกันไม่หมดบอกกันไม่หมดหรือว่ามันเป็นความลับซึ่งพวกคุณทั้งสองมันตกลงกันยังไม่ได้นะคะ อันนี้ไพ่สลับพลังงานกันได้นะคะถ้าไม่ใช่ตัวคุณเองก็อาจจะเป็นแฟนของคุณนะคะให้คุณไปสลับพลังงานกันเองนะคะ อาจจะเป็นแค่บางช่วงบางตอนของชาวราศีสิงห์คนโสดนะถ้าเป็นพลังงานของใครก็ให้คอมเมนต์กับแม่หมอน้ำอ้อยด้วยนะคะจะเป็นการขอบพระคุณมากมายนะคะ ทีนี้เรามาดูค่ะ มันเป็นการปิดบังซ่อนเร้นที่คุณบอกกันไม่หมดเป็นความลับนี่แหละนะแล้วเป็นความลับอะไรยังไงเรามาดูเจาะลึกกันไปนะคะ ทำพลังมันเป็นการปรับเปลี่ยนเป็นการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงหรือว่าเป็นการคือตกผลึกในความคิดของตัวเองว่าจะเอายังไงต่อไปกับความรักครั้งนี้นะคะ จะไปต่อหรือจะพอแค่นี้จะเป็นถ้าจะไปต่อมันจะเป็นยังไงหรือถ้าจะถอยหลังมันเป็นยังไงนะคะเพราะว่ารู้สึกว่าความรักของคุณมันเป็นอะไรที่มัน ยังจะจัดการจัดแจงอะไรหลายอย่างหลายเรื่องนะคะมันยังมีปัญหาต่อกันอยู่มันยังมีเรื่องอะไรที่ยังสะสางไม่หมด มันเหนื่อยอ่ะมันเหนื่อยกับความสัมพันธ์มากๆนะคะชาวราศีสิงห์นะคะเพราะว่าแม่หมอเห็นก็พวกคุณก็มีการช่วยเหลือแบ่งปันอะไรกันได้อยู่นะคะ อาจจะมีผลประโยชน์เรื่องเงินเงินทองทองให้กับพ่อแม่พี่น้องหรือญาติมิตรหรือใครใกล้ชิดหรือใครก็ได้นะที่มาเกี่ยวพันกับเรื่องเงินเรื่องทองของคุณเรื่องความรักของคุณเนี่ยมันทำให้เกิดการขัดแย้ง บาดหมางใจกันอ่ะมันทำให้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งความรักของคุณมันทำให้เกิดการแบบเกิดข้อพิพาทกันได้ค่ะมันหมายความว่าเอ๊ะทำไมต้องไปช่วยเขาทำไมต้องไปอะไรกับเขาทำไมแล้วเราล่ะอะไรเงี้ยแล้วเราล่ะเราเป็นใครเราเป็นคนรักทำไมเราไม่ช่วยเราทำไมไม่แบ่งปันให้เราทำไมไม่อะไรกับเรายังไงนะคะคือดูเหมือนว่ามันมีข้อพิพาทวิจารณ์กันมันเหมือนมีข้อแบบ ฉุกคิด ถามกันอยู่ตลอดเวลานะว่ามันเป็นยังไงนะคะ ทีนี้ก็ดูเหมือนว่าสามไม้คทากับหนึ่ง เหรียญเนี่ยแม่หมอเชื่อว่าถ้าไม่ฝ่ายคุณก็ฝ่ายเขานะที่ดูเหมือนว่า เหมือนจะออกห่างแล้วเหมือนจะ move on ตัวเองไปข้างหน้าแล้วนะ เหมือนจะหาความสุขความเจริญในชีวิตของตัวเองแล้วอ่ะ คุณคิดว่าถ้ามันไปต่อไม่ได้คุณคิดว่าคุณอยากจะ เดินทางออกไป หาความก้าวหน้าให้กับตัวเอง ไป มุ่งเงินมุ่งงานมุ่งในสิ่งที่คุณทำในการลงทุนลงแรงหรือสิ่งที่คุณคาดหมายเป้าหมายอะไรสิ่งที่คุณทำไว้มันจะเป็นผลสำเร็จด้วยนะคะเห็นไหมคะหนึ่งเหรียญเนี่ยมันจะก่อเป็นเรื่องของเงินของทองของสิ่งอะไรที่คุณตั้งหวังตั้งใจไว้อะ มันจะบังเกิดแห่งความสุขความสำเร็จความสมหวังประสบผลสำเร็จที่คุณคิดที่คุณคาดหมายเป้าหมายอย่างที่คุณ คิดไว้ก็ได้นะคะชาวราศีสิงห์นะคะคุณเป็นคนที่อดทนเพียรพยายามแล้วก็คุณเป็นคนที่ มุ่งเป้าหมายความชัดเจนในชีวิตของคุณได้ดีมากเลยนะคะชาวโสดนะคะคนราศีสิงห์นะคะ เนี่ยเห็นไหม The Death กับ 8 เหรียญเนี่ย ถึงแม้ว่าพวกคุณจะจบความสัมพันธ์กันไปแล้วนะคะอาจจะจบเพื่อเริ่มต้นใหม่ก็ได้นะคะ The Death เนี่ยนะคะ คือคุณจะอาจจะไป move on ตัวเองอาจจะไป มุ่งเงินมุ่งงานสร้างพลังจิตพลังใจให้กับตัวเองใน สิ่งที่คุณคิดที่คุณตั้งหวังที่คุณพยายามที่จะก่อร่างสร้างตัวให้กับชีวิตในอนาคตของตัวเองแล้วก็ได้นะชาวราศีสิงห์นะคนโสดนะThe Death มันเป็นการจบเพื่อเริ่มต้นใหม่ก็ได้นะบางคนอาจจะจบกันไปแล้วแยกย้ายกันไปแล้วหรือ move on ตัวเองให้กับชีวิตของตัวเองไปแล้วก็ได้นะคะชาวราศีสิงห์คะ ทีนี้นะคะ ขอจบนะคะก็ขอจบ คนโสด เท่านี้ก่อนนะคะถ้าเป็นพลังงานที่ตรงกับใครก็คอมเมนต์ให้กับหมอน้ำอ้อยด้วยนะคะ ใครอยากจะดูดวงส่วนตัวทักแชทแอดไลน์กับแม่หมอน้ำอ้อยเข้ามาได้เลยนะคะปรากฏที่หน้าจอแล้วเพิ่ม ID ไลน์เข้ามานะคะหรือจะเบอร์ โทรศัพท์เข้ามาที่เบอร์โทรศัพท์หน้าจอแล้วก็ได้นะคะ แม่หมอยินดีที่จะให้คำปรึกษาให้คำแนะนำกับชาวราศีสิงห์คนโสดได้ตลอดเวลาหรือความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนหรือคนมีคู่ก็ได้นะคะหรือจะคลิกเข้าไปที่สามเหลี่ยมใต้โพสต์ใต้คลิปข้างล่างนี้สามเหลี่ยมเล็กๆนะคุณคลิกเข้าไปคุณก็จะเห็นรายละเอียดของแม่หมอน้ำอ้อยที่ใต้โพสต์นี้นะคะสามเหลี่ยมเล็กๆนะคะก็อยากจะเจาะลึกเข้าไปนะคะแม่หมอก็มีเวลาจำกัดแล้วก็จะดูให้อีก2สถานะก็คือความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนแล้วก็ คนมีคู่กันบ้างนะคะทีนี้เรามาดูสถานะของ ความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนนะคะเป็นอย่างไรบ้างนะความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนก็หมายความว่าเป็นแค่คนคุยคนจีบจีบแอลแอลกันอยู่หรือว่าคนที่เป็นแบบ ประมาณว่าเป็นกิ๊กเป็นน้อยเป็นความสัมพันธ์ที่ยังไม่ชัดเจนยังให้ความเป็นเปิดเผยยังไม่ได้เป็นให้ตัวจริงยังไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะก็เขาเรียกว่าความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนนะคะเรามาดูความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนกันนะคะว่าเป็นอย่างไรบ้างนะคะในช่วงเดือนมีนาคมเมษายนนะคะ 2565 นี้ความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนชาวราศีสิงห์เป็นอย่างไรบ้างคะ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นการอัพคลิปแจ้งเตือนให้ชาวราศีสิงห์ได้ดูแบบนี้ได้ต่อเนื่องเรื่อยๆทุกเดือนนะคะ และก็จะเป็นขวัญกำลังใจให้กับแม่หมอน้ำอ้อยได้สร้างคลิปดีๆอัปเกรดดีๆให้คุณได้มาเช็คดวงแบบนี้ได้ทุกๆเดือนเช่นกันนะคะชาวราศีสิงห์คะ เรามาดูนะคะ ความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนชาวราศีสิงห์ The Moon ขึ้นใบแรกเลยนะคะ3เหรียญค่ะ เด็กเหรียญนะคะ8ไม้ค่ะ ราชินีถ้วยนะคะ The Empress ค่ะ The Sun ว้าว The High Priestess นะคะ Devil เกิดอะไรขึ้นกับชาวราศีสิงห์ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ราชินีไม้มาอีกแล้วนะคะราชินีไม้ โอเคเรามาดูความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนชาวราศีสิงห์นะคะ ตัวตนของคุณได้เด็กเหรียญนะคุณอาจจะเริ่มต้นก่อร่างสร้างตัวสิ่งใหม่ๆหรือความรักใหม่ๆก่อเกิดแห่ง รักใหม่ๆของคุณนะคะอาจจะเป็นรักครั้งใหม่ที่คุณกำลังจะเริ่มนะคะคุณกำลังจะ ให้ความสำคัญกับรักครั้งใหม่ครั้งนี้เป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนอันนี้หมอจะบอกกันเลยว่า อาจจะเป็น พลังงานที่สลับกันได้นะถ้าไม่ใช่ตัวคุณเองก็จะเป็นแฟนของคุณเองนะคะให้สลับพลังงานกันเองนะคะเป็นแค่บางช่วงบางตอนเท่านั้นถ้าไม่ตรงกับใครก็อาจจะเป็น พลังงานของคนอื่นก็ได้นะคะถ้ามันเป็นพลังงานของคุณตรงกับคุณก็ช่วยคอมเมนต์ให้กับหมอน้ำอ้อยด้วยนะคะ ทีนี้เรามาดูค่ะคุณกำลังจะเริ่มต้นกับรักใหม่ๆสิ่งใหม่ๆเป็นคนใหม่นะคนคนนี้อาจจะเป็นผู้หญิงที่ มีเสน่ห์คนสวยนะคนมี sixth sense ดีคนที่มี เขาเรียกอะไรอ่ะมี จิตวิทยาสูงนะคะเป็นคนที่ สวยน่ารักบุคลิกดีนะอาจจะฐานะมั่นคงเขาก็ มีหน้าที่ที่มั่นคงก็ได้นะคะหรือว่าเป็นผู้หญิงที่ เป็นคนสวยคนมีเสน่ห์รูปหล่อเป็นคนสวยคนหล่อคนเท่คน มีจิตวิทยาสูงเป็น sixth sense ที่ดีนะคะเป็นจิตวิทยาที่ คุณคิดว่าเขาอะเป็นคนเก่งมีความสามารถนะคะความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนหมอเห็นว่า The Moon กับ เนี่ยคุณอาจจะมีเรื่องของการปิดบังซ่อนเร้นอยู่นะคะเป็นราชินีไม้นะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายที่มีไหวพริบปฏิภาณดีมีบุญบารมีสูงเหมือนกันนะคะราชินีไม้นี่นะแต่ในการที่เป็นตัวของเขาเองสูงเนี่ย เขาก็ จะมีความเร้นลับซับซ้อนของเขาอยู่ในตัวเหมือนกันนะคะชาวราศีสิงห์คะ The Moon มันเป็นอะไรที่ยังไม่ชัดเจนนะยังให้ความชัดเจนกันยังไม่ได้นะมันเป็นสิ่งที่ พวกคุณก็ยังมีความแคลงใจสงสัยอะไรกันอยู่นั่นแหละนะมันก็ยังไม่มีความชัดเจนกันได้อยู่นะ แปดไม้กับ Devil นี่หมอเชื่อว่าพวกคุณอยากจะสื่อสารอยากจะส่งสารสื่อสารมีข้อความดีๆอะไรที่แบบ ปุบปับฉับพลันให้กันรู้ให้กันทราบว่า อยากจะมีเรื่องอะไรให้ ทราบอยากจะมีเรื่องอะไรให้แบบสื่อสารกันว่าเรายังมีกันอยู่เรายังมีความสำคัญต่อกันอยู่อะไรประมาณนี้นะคะ Devil นี่มันเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนอาจจะ คุณอาจจะเป็นมือที่3ของอีกคนนึงหรือว่าคนนั้นของคุณอาจจะดึงมือที่3เข้ามา ในความสัมพันธ์ของคุณนะคะมันเป็นความรักที่ลุ่มหลงเป็นความรักที่ยัง ให้ความ จริงต่อกันยังไม่ได้ให้ความที่เป็นตัวจริงกันขึ้นยังไม่ได้นะมันยังเป็นอาจเป็นความรักที่ลุ่มหลงใน เซ็กในผลประโยชน์เรื่อง อะไรต่างๆก็ได้นะคะมันมีได้หมดเลยนะคะช่วงนี้เนาะ ทีนี้หมอจะบอกเลยว่า Devil เนี่ยมันอาจจะเป็นความรักของอาจจะเป็นคู่ใน คู่เวรคู่กรรมก็ได้นะคะที่พวกคุณรักกันมากนะคู่เวรคู่กรรมก็คือคู่ที่ยังสามารถให้ความชัดเจนกันยังไม่ได้ยังหาสามารถให้ความ ที่จะเป็นตัวจริงกันยังไม่ได้แน่ๆชัดเท่าไหร่นะคะเพราะว่ามันยังเป็นอะไรที่ยัง อยู่ในความสับสนวกวนใน ราคะในสิ่งที่พวกคุณกำลังลุ่มหลงกันอาจจะลุ่มหลงกันในรูปลักษณ์ภายนอก กันอย่างนี้ก็ได้นะคะชาวราศีสิงห์ นะคะเพราะว่าหมอเห็นว่าพวกคุณเนี่ยเป็นราชินีแล้วก็เดอะซันยังให้ความสุขต่อกันได้นะ พวกคุณถ้ามันเป็นความสัมพันธ์ที่ยังไม่ชัดเจนพวกคุณก็ยังจะสามารถให้ความสุขต่อกันได้พวกคุณรักกันพวกคุณยังอยากจะให้ สิ่งอะไรที่มันมีความสุขต่อกันได้นะคะมันยังเริ่มต้นต่อกันได้ใหม่เสมอนะคะยังเป็นความสุขกันยังเป็นความรักกันยังมีการประนีประนอมเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ช่วยเหลือเมตตาอุปถัมภ์ support ช่วยเหลือกันได้ด้วยดีนั่นเองนะคะเพราะว่า The Sun มันเป็นสิ่งที่การก่อเริ่มการเป็นความอุดมสมบูรณ์ก็ได้แต่ในความอุดมสมบูรณ์ของพวกคุณหมอก็ยังเชื่อว่ามันเป็นยังอะไรที่ยังไม่ได้แน่ชัดยังไม่ 100% ยังมีสิ่งอะไรที่ยังขวางกั้นพวกคุณอยู่นั่นเองนะคะแต่ยังไงก็แล้วแต่หมอเชื่อว่า พวกคุณก็ยังให้ความรักต่อกันได้เสมอนะคะชาวราศีสิงห์ค่ะเพราะว่าสามเหรียญ The Empress พวกคุณยัง มีการ support กันช่วยเหลือกัน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการ ปรึกษาหารือกันให้ข้อเสนออะไรกันดีๆหรือว่ามีข้อแลกเปลี่ยนสถานะอะไรกันดีๆคล้ายๆกับว่าเรื่องเงินเรื่องทองเรื่องของการเงินการงานอะไรคุณพวกคุณช่วยเหลือกันได้แนะนำกันได้ปรึกษากันได้ให้ความ support กันในแนวคิดกันได้เพราะว่า The Empress มันเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายที่ คุณอาจจะรักเขาคุณอยากจะเห็นความสัมพันธ์เขาเหมือนกับเป็นพ่อของลูกเป็นแม่ของลูกเป็นคนรักที่อยู่ในใจของคุณ เป็นผู้หญิง number one ผู้ชาย number one ก็ได้นะคะเป็นคนรักที่คุณรัก เสมอที่คุณอยู่ในใจเสมอก็ได้นะคะชาวราศีสิงห์ค่ะว้าวโอเคนะคะก็ขอจบ การดูดวงคลิปของ ความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนนะคะชาวราศีสิงห์นะคะทีนี้ใครอยากจะดูดวงส่วนตัวกับแม่หมอน้ำอ้อยที่ชัดเจนกว่านี้ลึกกว่านี้เป็นดวงส่วนตัวของคุณกว่านี้ก็ทักแชท add ไลน์กับแม่หมอได้เลยนะคะ ปรากฏที่หน้าจอแล้วนะคะหรือว่าอยากจะโทรศัพท์เข้ามาปรึกษาแนะนำคำแนะนำอะไรก็คลิกเข้ามาได้เลยนะคะที่สามเหลี่ยมใต้โพสต์ข้างล่างนี้นะคะ คุณก็จะเห็นรายละเอียดนะคะแล้วก็หรือใครอยากจะโทรศัพท์เข้ามาก็ได้นะคะแม่หมอจะล็อกคิวจัดคิวไว้ให้พวกคุณได้นะเป็นดวงของคุณจริงๆชัดเจนกว่านี้แม่นยำกว่านี้แน่นอนนะคะ ถ้ามันเป็นพลังงานที่ตรงกับคุณก็ขอให้คุณคอมเมนต์ให้กับแม่หมอน้ำอ้อยด้วยนะคะ อยากจะเจาะลึกเข้าไปกว่านี้แต่เวลาของแม่หมอนะคะก็ยังจะมีอีกหลายราศีเลยที่จะ ไป ดูนะคะไป อัปเกรดให้กับชาวราศีอื่นๆด้วยนะคะชาวราศีสิงห์ก็เป็นราศีหนึ่งที่ให้ความสนใจกับแม่หมอน้ำอ้อยด้วยนะคะก็อยากจะทำอะไรให้มันดีๆนะอยากจะอัดคลิปให้ดูแบบเจาะลึกเข้าไปกว่านี้นะแต่ยังไงก็ แม่หมอก็เป็นกำลังใจให้ทุกๆคนนะคะได้มีความรักที่ดีนะคะ ทีนี้เรามาดูความสัมพันธ์ที่ คนมีคู่นะคะคนมีคู่คนที่แต่งงานแล้วคนมีคู่ที่อยู่ดีกันแล้วเป็นอย่างไรบ้าง อาจจะมีประเด็นด้วยหรือไม่มีประเด็นก็ได้นะคะอันนี้ดูได้หมดเลยนะคะคนที่มีคู่คนที่แต่งงานแล้วนะคะ เรามาดูกันนะคะ คนมีคู่เป็นอย่างไรบ้างในช่วงเดือนมีนาคมถึงเมษายน 2565 นี้ค่ะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กด ติดตามให้กับแม่หมอน้ำอ้อยด้วยนะคะเพื่อจะไม่พลาดในการอัดคลิปของแม่หมอได้ทุกๆเดือนแบบนี้ได้เรื่อยๆนะคะชาวราศีสิงห์คะ เรามาดูคนมีคู่นะคะ สามคทาค่ะ ว้าวอัศวินถ้วยค่ะ ห้าไม้นะคะ Temperance ค่ะ 4เหรียญนะคะ Four of Pentacles อัศวินดาบ อัศวินถ้วยอัศวินดาบนะคะ2ดาบนะคะ2ดาบ10ไม้ค่ะ The World เด็กถือถ้วยค่ะ เด็กถ้วยนะคะโอเค มาค่ะเรามาดูความสัมพันธ์ที่ คนที่มีคู่นะคะ คนที่มีคู่คนที่แต่งงานแล้วเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะช่วงนี้ชาวราศีสิงห์คะหมอเห็นว่า สามคทากับเด็กถ้วย สามคทาเด็กถ้วยหมอเชื่อว่าพวกคุณเหมือนการจะ เหมือนกับมีแพลนวางแผนอนาคต การที่เริ่มใหม่ๆสิ่งใหม่ๆก็ได้นะคะกับคู่ของคุณนี่แหละนะ การที่เริ่มสิ่งใหม่ๆกับคู่ของคุณเหมือนกับจะลงธุรกิจด้วยกันหรือจะเปิดร้านอะไรด้วยกันหรือจะ ทำงานอะไรร่วมกันที่เหมือนกับวางแผนวางแผนที่จะมีอนาคตร่วมกันเหมือนกับจะก่อร่างสร้างตัวในสิ่งใหม่ๆให้กับ ครอบครัวของคุณกับคนรักคู่รักของคุณก็ได้นะคะเนี่ยเด็กถ้วยเนี่ย นะอาจจะเป็น ธุรกิจเกิดใหม่การได้เริ่มใหม่การทำอะไรใหม่ๆร่วมกันที่คุณอาจจะคิดว่ามันจะเป็นไปได้นะมันแล้วมันก็จะเกิดขึ้นได้ด้วยนะคะเนี่ยนะเด็กถ้วยเนี่ย มันเป็นสิ่งที่คุณคิดว่าไม่คาดคิดไม่คาดฝันว่าคนรักของคุณเขาจะ คิดการไกลขนาดนี้หรือคุณนี่แหละคือคิดการไกลได้ขนาดนี้ว่าอยากจะเริ่มสร้างปักหลักปักฐานอะไรร่วมกันให้มันดีกว่านี้ ก่อร่างสร้างตัวบังเกิดผลหรือว่ามีสิ่งอะไรที่ดีๆร่วมกันนะคะ หรืออาจจะเดินทางไปหากันก็ได้นะคะบางคู่บางคนเหมือนอาจจะ อยู่คนละที่ก็ได้นะที่หมอพูดเนี่ยอยู่คนละจังหวัดก็ได้อยู่คนละประเทศก็ได้หรือคนละอำเภอคนละถิ่นคนละแดนอยู่ห่างไกลกันนะคะ The World อะ The World กับ Temperance หรือพวกคุณจะอาจจะโยกย้ายเข้าไปอยู่ร่วมกันก็ได้นะอาจจะมีการวางแผนร่วมกันว่า คุณมาอยู่กับฉันฉันมาอยู่กับคุณนะคะเหมือนกับมันจะมีการโยกย้ายถ่ายเทเหมือนกับมาอยู่ที่เดียวกันก็ได้นะคะนี่นะหรือเหมือนจะมีการเดินทางไปอยู่ด้วยกันก็ได้นะคะ Temperance กับ The World นะคะ ทีนี้หมอเห็นว่า5ไม้กับ5ไม้กับ10ไม้เนี่ยมันเป็น มันเหมือนมีการขัดแย้งมีข้อโต้แย้งอะไรบางอย่างที่มันมีปัญหากันอยู่นะ มีปัญหาอะไรกันนะคะชาวราศีสิงห์คนมีคู่ เหมือนกับมีเรื่องของพวกคุณจะต้องจัดการจัดแจงมีเรื่องที่คุณจะต้อง สะสางให้มันจบมันสิ้นนะแต่คุณก็ไม่ยอมแพ้นะชาวราศีสิงห์ พวกคุณไม่ยอมแพ้นะพวกคุณจะช่วยกันจัดแจงจัดการในสิ่งภาระหน้าที่ต่างๆให้มันผ่านไปให้ได้ รู้สึกว่ามันจะมีการขัดแย้งมีข้อโต้แย้งอะไรกับเพื่อนร่วมงานกับทีมงานกับบุคคลใกล้ชิดหรือว่ากับบริวารกับลูกน้องกับใครพ่อแม่พี่น้องก็ได้นะคะแบบห้าไม้เนี่ยมันมีสิ่งที่จะต้องจัดแจงจัดการมีเรื่องทะเลาะบาดหมางใจกันอะไรหรือเปล่า นะแต่พวกคุณก็ไม่หวั่นนะพวกคุณก็ เหมือนกับว่าจะช่วยกันนะช่วยกันสี่เหรียญเนี่ยมันมีการพยายามมันมีความ พยายามมันเหมือนกับอยากจะ success ในเรื่องของตัวเองกับคู่ของตัวเองให้มันผ่านไปได้นะสองดาบเนี่ยมันหมายถึงว่ามันยังมีเรื่องของ กังวลใจมีเรื่องของ มันยังหาทางออกที่ยังไปไม่ได้นะแต่คุณก็ยังพยายามที่จะ เอาเรื่องของต่างๆปัญหาอุปสรรคทุกๆอย่าง ค่อยๆแก้ไขค่อยๆจัดการค่อยๆที่จะ มีวิธีปลองดองกันนะคะให้มันจัดแจงจัดการกันไปได้นะคะ ชาวราศีสิงห์ก็ รู้สึกว่าคุณจะ ค่อนข้างที่จัดการได้ด้วยนะคะเห็นไหมคะ อัศวินถ้วยแล้วก็อัศวินดาบ พวกคุณรู้เหมือนว่าจะจัดแจงจัดการกันไปแบบรวดเร็วแบบ ฉุกละหุกนะพวกคุณจะไม่ยอมปล่อยปัญหาให้มันค้างคาไม่ยอมปล่อยปัญหาให้มัน บานปลายนะพวกคุณจะจัดการให้มัน ไปได้อยู่รอดให้มันปลอดภัยให้มันมีความสุขมันมีความ perfect อลังการของคุณที่จะก้าวหน้ามั่นคงไปด้วยกัน แม่หมอเชื่อว่าอัศวินถ้วยมันมีความสุขให้กันมันมีความรักให้กันมันมีการที่จะไปต่อร่วมกันมัน support ช่วยเหลือกันได้ดีมากเลยนะคะมีความรักให้กันได้ดีมาก แล้วหมอเชื่อว่าพวกคุณก็จะไปกันได้ด้วยนะคะเห็นไหมคะอัศวินดาบนะคะต่างคนต่างที่จะ ช่วยเหลือเกื้อกูลกันผ่านพ้นอุปสรรคปัญหาไปด้วยกันได้นะคะชาวราศีสิงห์คนมีคู่ว้าวนะคะ ดีมากนะคะชาวราศีสิงห์นะไม่ว่าพวกคุณจะมีการขัดแย้งโต้แย้งอะไรกันไม่ว่าเกี่ยวกับเรื่องของอุปสรรคอะไรต่างๆนานาที่พวกคุณมีหมอเชื่อว่าพวกคุณจะผ่านไปได้จะสำเร็จไปได้นะจะ success ให้กับชีวิตของตัวเองไปได้นะเพราะว่าพวกคุณมีการ ช่วยเหลือเกื้อกูลกันมีการประนีประนอมออมทอมกันแล้วก็เจรจากันแล้วก็ success ชีวิตคู่กันไปได้ดีนั่นเองค่ะชาวราศีสิงห์ค่ะนะพวกคุณจะมีเรื่องใหม่ๆนะจะมีเรื่องอะไรที่จะทำใหม่ๆร่วมกันอยู่นะคะเพราะว่าเด็กถ้วยหมอเห็นว่าพวกคุณกำลังจะมุ่งเงินมุ่งงานเรื่องของความรักของสิ่งอะไรที่มันจะประสบผลสำเร็จนะคะนี่เห็นไหมมันจะมีแนวโน้มว่าจะมัน มีความสุขมาประสบผลสำเร็จได้ในชีวิตของคนทั้งคู่ได้นะคะ ชาวราศีสิงห์ค่ะ โอเคก็ขอจบคลิปของชาวราศีสิงห์แค่นี้อยากจะดูดวงส่วนตัวทักแชทแอดไลน์กับแม่หมอน้ำอ้อยเข้ามาได้เพิ่ม ID ได้ค่ะ ได้นะคะ แล้วก็อาจจะโทรศัพท์เข้ามาได้นะคะปรากฏที่หน้าจอแล้วนะคะ ก็จะเป็นดวงของคุณจริงๆ ชัดเจนกว่านี้แม่นยำกว่านี้แน่นอนนะคะ ชาวราศีสิงห์ค่ะ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับแม่หมอน้ำอ้อยด้วยนะคะ จะไม่พลาดในการอัดคลิปของแม่หมอน้ำอ้อยแบบนี้ได้เรื่อยๆทุก ๆ เดือนนะคะ และก็จะเป็นขวัญกำลังใจให้กับแม่หมอน้ำอ้อยได้อัดคลิปอัปเกรดแบบนี้ให้คุณทุก ๆ เดือนได้เช่นกันนะคะ ชาวราศีสิงห์คะ อยากจะดูดวงส่วนตัวอย่าลืมทักแชทแอดไลน์เข้ามาได้นะจ๊ะสำหรับเดือนมีนาคมถึงเมษายน 2565 นี้แม่หมอน้ำอ้อยก็ขอลาไปแล้ว ขอให้ทุกคนมีความสุขกับความรักประสบผลสำเร็จในหน้าที่การเงินการงาน สิ่งที่คุณปรารถนาสิ่งที่คุณคิดคาดหวังก็ขอให้สำเร็จสมหวังดั่งที่คุณคิดปรารถนานะคะสำหรับวันนี้หมอน้ำอ้อยก็ขอลาไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย